ตอนเดียวสปาร์คเครื่อง 3,000 ตามโปรให้อะไรบ้างมาชม แถมแมวดื้อหนึ่งตัว ไม่ใช่ ฟรีล้อแม็กขอบ 18 นิ้ว สวยๆ อุปกรณ์ครบ แบบนี้ ฟรีคอกเหล็กแซมเลสพร้อมหัวไทเท ให้ใหญ่ๆ และสูงแบบนี้ ฟรีล้อบรรทุกเป็นล้อแม็กหรือกระทะบรรทุกเลือกเอาได้ตามใจ คอกทางด้านท้ายอุปกรณ์ครบครันแซมเลสให้ด้วยแบบนี้แถมให้ฟรี กันชนหลังแบบกระบอง แถมให้ฟรีไปเลยแบบนี้ ช่วงล่างแน่นๆ 5 ตัน แถมให้โช้ค 6 ตัว ตับแหนบเป็นร้อยตับ บรรทุกไปเลย 5 ตัน ให้แบบนี้ฟรีตามโปร ลงทุนเกินไป นอนดีกว่า แบบนี้ ขณะรีวิวตอนนี้มีแมวมากวนใจ เรานอนมันก็นอน นอนรีวิวใต้ท้องรถ ดูมัน มันก็มานอนขวางแบบนี้ ไหนๆก็นอนแล้ว มันก็ยังตามมานอนข้างๆ ไอ้แมวดื้อ ดูมัน รีวิวให้ไปเลย ไม่ซื้อไม่รู้จะพูดยังไง ลงทุนขนาดนี้ สุพจน์คนน่ารัก อีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตาคี ที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์ บ๊ายบายดิ บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอ้